สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมานะครับปิ้งข้าวโพดแล้วก็ปิ้งมันนะครับหมกมันนะครับ ใช้เตาถ่านในการก่อไฟนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการ ปิ้งข้าวโพดได้เลย นะครับจะได้เอาไว้กินนะครับทุกท่านนะครับ นี่แต่ก่อนจะให้ FC ดูก็นี่ครับ มันหนึ่งหัวนะครับ ข้าวโพด อีกหนึ่งฝักนะครับ ก็จะทำการ หมกปิ้งนะครับผม โอเค ครับตอนนี้ผมก่อไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาข้าวโพดกับ มันมาเลยครับ นี่ครับทุกคน ไฟร้อนอยู่ โอเค อันนี้ไฟมันแรงนะทุกคนนะครับมันก็โอเคแหละอ่ะ ข้าวโพด <laughs> ไฟแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีการเอานี่ด้วย นี่ มันแรงมันแรง ใช้นี่ครับ กลัวข้าวโพดไหม้อย่างเดียวครับแต่เราก็ต้องดูนะครับ ต้องดู ไหม้แค่เปลือกได้นะแต่ข้างในอย่าให้มันไหม้มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาลงก่อนครับเอาลงก่อน ไฟมันแรง เอามันก่อนนะครับ เอามันก่อนเอามันก่อน อันนี้ครับถ้าเราปิ้งแบบนี้มันจะไม่ไหม้มากถ้าเราเอาหมกลงไปกระทานยังไงก็ไหม้หมดนะฮะดำปีเลยแหละ อย่างนี้เราก็จะแกะแค่เปลือก แกะเปลือกกินเนื้อข้างในมันนะครับ ไฟแรงมาก ที่พักข้าวโพดนะครับกลัวมันไหม้ครับ <laughs> กลัวมันไหม้ ก็เลยเอาแค่มันก่อนนะครับเอาแค่มันก่อน ถ้าทำแบบนึ่ง มันจะได้กินดีกว่านะครับ แต่ว่าแบบนึ่ง มันไม่อร่อยครับ พูดเรื่องจริงเลยนะ มันเผาสู้มัน มันเผาเนี่ยอร่อยกว่าที่สุดแล้วมันนึ่งไม่อร่อยนะครับ <laughs> โอเคไฟเหมือนเริ่มจะเบาแล้ว ใส่ข้าวโพดลงไปนะครับใส่ข้าวโพดลงไป นี่ครับนี่ เตาเนี้ยไฟแรงนะไฟแรงนะแรงจริง แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็พลิกไปด้วย ข้าวโพดพักก่อนนะครับพักก่อน ใช่ผมกลัวข้างในมันไหม้หมดนะครับ เอามันก่อนนะเอามันก่อน เดี๋ยว FC ดูใกล้ๆนะครับมันเผา <laughs> กลายเป็นมันเผาไปแล้ว เอาละครับผมพา FC มาดูใกล้ๆนะครับทุกคนนะครับ สุดยอดนะครับ เห็นชัดไหมครับถ้าไม่ชัดเดี๋ยวซูมให้อีกทีเลยนะฮะ นี่เลยนะครับเอาไว้เห็นไปเลยนะครับ เอาไว้เห็นไปเลยชัดๆไปเลยนะครับ ยอดจริงๆ กระดับ อันนี้ดำไม่เป็นไรครับ ดำไม่เป็นไร ข้าวโพดมาใส่หน่อยนะ กลัวข้าวโพดมันไหม้เกรียมครับ <laughs> กลัวมันไหม้เกรียมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามากินด้วยนะครับทุกคนนะฮะ อันนี้คือทำกินจริงนะครับ ไม่ใช่ทำแค่คอนเทนต์นะครับทำกินจริงๆนะครับมัน เราก็ย่าง เรียกไงดี เรียกปิ้งเรื่องยากหรือเรียกเผาดีฮะข้าวโพดเผามันเผาเนี่ย ถ่านแมลงทุกคนนะครับ ถ่านแมลงจริงๆ นี่แหละครับเราถึงไม่ค่อยอยากอยู่หน้าเตานะครับเพราะว่ามันร้อน <laughs> นะครับมันร้อนนะครับเวลาอยู่หน้าเตานะ มันหัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วมันเผาจะสุกเร็วกว่าพวกมันต้มหรือมันนึ่งนะ หมายถึงถ้าเกิดว่านึ่งทั้งหัวเนี่ย สู้เผาไม่ได้เผาสุกเร็วกว่า มันนึ่งมันใช้ ไอน้ำนะครับเป็นความร้อนนะครับไอน้ำอ่ะนะ เนี่ย เดี๋ยวพักก่อนพักข้าวโพดก่อนนะครับ เอาเฉพาะ หัวมันก่อน ไม่ใช่อะไรกลัวไหม <laughs> กลัวไหม นะครับเราก็กลับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมเอาข้าวโพดลงนะครับกลัวไหม้ นะครับตอนนี้เราจัดการมันก่อน โอเคครับ เราจัดการมันก่อนนะครับ ข้างนอกไหม้ดำไม่เป็นไรครับแต่ข้างในเนื้อขาวแบบหอมแน่นอน มันสำปะหลังนี่ต้องเผาครับ ลองแล้วถ้าต้มกับนึ่งไม่อร่อยเลยนะครับ อันนี้ผมเอาหัวใหญ่มาเลยนะทุกคน นะครับ หัวที่ใหญ่ที่สุดของเมื่อวานนะครับ ส่วนข้าวโพดไปซื้อมาจากตลาดนัดวันเสาร์นะครับ3 ฝัก20 บาท เมื่อวานกิน ข้าวโพดนึ่งไป2 ฝัก FC ครับเราก็ได้เวลาในการกินข้าวโพดปิ้งครับกับมันนะครับ มันเผา นะครับไม่ใช่มันปิ้งนะผมเผาไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะเปลือกข้าวโพดกันนะทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับ นี่นะทุกคน อันนี้ผมทิ้งไว้จนมันเย็นแล้วนะครับ นี่ก็มีรอยไหม้บ้างแต่ไม่เยอะ นะครับ ก็ถึงบอกว่า ข้าวโพดปิ้งอ่ะระวังมันไหม้เกรียมเดี๋ยวมันจะกินไม่ได้นะครับ อย่างนี้ก็ โอเคอยู่ นะครับยังพอกินได้อยู่ จริงๆถ้าเกิดว่าปิ้งจริงๆอ่ะอย่าให้มันไหม้เกรียมแบบนี้ เพราะถ้ามันไหม้เกรียมอ่ะมันจะไหม้ถึงเนื้อนะครับ เผากับปิ้ง มันก็อันเดียวกันแล้วเนาะ ถ้านึ่งกับต้มอ่ะมันใช้ความร้อนจากน้ำ อันนี้มันใช้ความร้อนจาก ไฟโดยเฉพาะนะครับ นี่ทุกคน ได้มาแล้วนะครับนี่นะครับ ทุกคน ง่ายนะครับนี่ครับ นะ กลิ่นมันหอมเนาะ นะครับ อร่อยเลย โกยมาแล้วนะครับ โอเคเลย นี่นะครับ แล้วก็นี่ก็คือมันเผานะครับ มันเผา ก็จะดำๆหน่อยนะทุกคนนะ นี่คือข้างนอกนะครับ แน่นอนครับ เราไม่กินข้างนอกอยู่แล้ว มันดำ เราก็ นะครับ เดี๋ยว เราจะแกะกินเนื้อข้างในมันนะครับ ทุกท่าน โอเค นี่นะครับ จริงๆเราค่อยๆแกะนะครับนี่ครับทุกคน แกะอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย มันก็หลุดแล้วนะครับ แต่มืออาจจะดำนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมค่อยไปล้างมือนะทุกท่าน เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ เดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็นะครับเอามีดขูดไอ้ตรงที่มันไม่ไหม้ออกนะครับมาเราก็จะ มาหักครึ่งกันจึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับทุกคน นะครับ ว้าวนะครับ นี่ครับทุกคน มัน หัวมันใหญ่นะครับ อันนี้ผมกินไม่หมดหรอกครับทุกคนนะครับค่อยๆเก็บเอาไว้กินนะอุ่นก็ได้นะครับ อันนี้เราจะกินแค่เนื้อที่ขาวๆข้างในนะครับส่วนไอ้ที่ข้างนอกดำๆเราไม่กินนะ เราจะกัดทิ้งนะครับ เนี่ยทุกคนนะกัดทิ้งนะครับ กินแค่ขาวๆนะครับ โอเค ครับ คือมันอันเนี้ย มันสำปะหลังอันเนี้ยมันไม่เหมือนพัน5 นาที อันนี้มันเป็นพลยอง นะครับ มันก็กินได้แหละครับมันหนึบๆนะครับ ถ้าเป็นมัน5 นาทีมันจะอร่อยเลยแหละนะครับ แต่ก็พอกินได้ครับทุกคน ก็พอกินได้นะครับ วันนี้ผมเผานะครับ แต่วันหลังผมจะ นึ่งกินเอาเพราะว่ามันไม่สะดวก เราเสียบ หม้อนึ่งสะดวกกว่าครับ แล้วก็ไม่ต้องมือเปื้อนด้วยนะครับ ปากเปื้อนเลย การปิ้งหรือเผาว่าไงก็ดำนะครับ โอเค นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ อุ่นเอา นะฮะเดี๋ยวจะอุ่นเอานะครับทุกคน น้ำ ช่วงบ่ายได้ข้าวโพด1ฝักนะครับ แล้วก็มีมัน สำปะหลัง อีก ไม่ถึงครึ่งนะครับ เศษ1ส่วน4ได้นะครับ หัวมันใหญ่นะครับ ผมก็ได้เติมพลังนะครับ ต่อไปผมก็จะซ่อมจักรยานนะ ทุกท่านครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ